สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ มันหยุดกับผมมื้อเนี่ย ออกมาหาใส่เบ็ดปลาไหลครับ บ่ได้ใส่ปลาไหลโดนแล้วบ่ได้กินปลาไหลโดนแล้วครับช่วงนี้ มาใส่กับอ่าวเก่าเนี่ยนะครับอ่าวหนองเก่าเนี่ย น้ำก็เริ่มขึ้นมาเนี่ยครับผมฝนตก แต่ว่าอยู่กันหน้านั่น มีน้ำน้อยเดียวครับเลาะเมื่อมื้อเช้าเนี่ย ใส่อ่าวเก่าแล้วครับ เบ็ดโฟมครับมื้อนี้ นี่ครับ เบ็ดโฟมสามสิบห้าหลังกับเหยื่อใส่เดือนครับมื้อนี้ มาลุยกันเลยครับผม ใส่ง่ายๆครับ ย้อนลงไปเลยปั๊บ เรียบร้อยครับ หลังต่อไปครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ใส่ง่ายๆครับเบ็ดโฟม หลังนี้ลองใส่ ข่างโพนมั้งครับจะมีปลาคอมากิน มันไปเลย ปั๊บเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวจะขอเนี่ยใส่ได้พี่น้องเด้อ เหมือนเสาจังพอกันครับ เพราะว่าไม้นี่ มายามย่ำมือขึ้นย่ำใดมันบ่ค่อยได้ไหมครับ ไม้มันแปลนมันโลงมันอาจจะ ปลาอาจจะกินระแวงนะครับ เสียงรถเสียงลาคนก็เที่ยวเยอะครับถนนเส้นเนี่ย คือถนนใหญ่ครับ ปลากอาจจะอาจจะระแวงแน่ อาจจะกินรอบเด้อครับกะทีมายามมื้อเช้าเที่ยวเดียวเด้อครับเด้อ ตอนเช้าจังรุ่นกันเหมือนกันพี่น้องที่พ่อได้ต้มได้อ้อมบ่ ติดตามครับผม สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เดี๋ยวเวลามายามเบ็ดครับนี่ครับหลังแรกครับผม เดี๋ยวลองได้ผิดปกติผมสิถ่ายบ้างนะครับเด้อเพราะว่า ไม้กันสั่นผมบ่มีครับ หลังแรก มีห้อยดึงออกไปอยู่ครับผมจักจีมีตัวบ่ ตัวไหม โอ้ยหลุดครับ ไปพี่น้อง หลังแรกผิดปกติผมอยู่ไทยบ้างนะครับเด้อ หลังนี้ครับเสือกเคียงครับหลังที่สี่ครับผม หลังนี้รอบก้อนเลยถือปะปะถือปลาไหลไงครับ ปลาหลุดครับหลังนี้มีตัวปะ มีโตก็มีโต อะไรครับ เตรียมแหลกมาแล้วครับผม เป็นปลาไหลครับปลาไหลเท้าครับผมเก็บครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับฟ้ากำลังสีงามครับพี่น้อง ไปหาเตรียมสองวันครับผมมาแล้วเตรียมหนึ่งครับ เอาพี่น้อง หนึ่งวันบ่ถือครับเป็นปลาคอน้อยครับผม ดึงขึ้นมาเป็นปลาคอน้อยอ่ะเก็บครับแต้มที่สองครับผม มันบ่จมบ่อย่างดึงขึ้นมาปลาคอน้อยครับ กาจังมือเสาพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังขึ้น งามขนาดครับ ไปดูหลังต่อไปครับผม เนี่ยพี่น้องหลังนี้ครับพี่ผมใส่มาเป็นเปลี่ยนไว้ได้ครับพูดมันดึงหลากไปครับ มาหลุดทั้งวันครับผมเป็นเอียงครับ อยู่ไหม บอกง่ายแค่ โอ้อะไรครับ อะไรหน่อย ปลาไหลเต็มสองครับผม เก็บครับ ยังไงพออยู่ ไป ดุนหลังต่อไปครับ หลังนี้ครับ ดึงเขาป้าเลยครับผม ดุนหลังมันครับสิมีตัวปะ ปลาไหลไงครับโอ้ โหดึงกันว่ายังไงนะครับผม โอ้ยางไงเลยครับตัวนี้ครับผม ดึงเชือกจนเจ๋ง เชือกจังวะนะครับ ตัวนี้ไงเยอะครับผมหมานหมานครับ ปลาไหลเตรียมสามมาแล้วครับผม ขอเรียกเก็บครับ โอ้ หมายนี่มาเนี่ยบ่ผ่านทักเทือครับ ไปเบื้องหลังอยู่ ตีนโพ้นนะผม หลังนี่กับหลังที่ผมรีวิวให้เบื้องแหละครับ หลังนี่หลังอยู่ตีนโพ้นครับ เนี่ยโฟมร้อยไปเลยพี่น้อง โฟมร้อยไปไกลเดี๋ยววะพี่ครับ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ครับ ตัวน้ำมันพี่น้อง โอ้ยบ่อยู่จ้อยพี่ผมใส่ไปพี่นะ ปลาแล้วครับดึงไว้เนี่ย โอ้ บ่อยู่ครับ ดอกบัวตอนเช้าพี่น้องงามมาก ดูหลังต่อไปครับ หลังนี้โฟมจมไปเครื่องหนึ่งครับผมแล้วก็มีฟองขึ้น มาลุ้นกันครับผมสิมีตัววะ เชือกตึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ตัวปลาไหลเนี่ยครับมึงเนี่ย ปลาไหลน้อยครับผม ตำขี่ดีอยู่ นะครับ เอาเก็บครับเก็บตัวที่สี่ครับปลาไหลครับ สรุปผลงานเสาร์นี้ครับ ครับพอสมควรนะครับผม เป็นปลาไหลน้อยปลาไหลเท้าอยู่สามตัวครับปลาไหลใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับผม กับปลาคอหน่อยตัวหนึ่งเมื่อคืนไม่ได้มายามครับเพราะ หมายหนึ่งเนี่ยเมื่อคืนมันไม่ค่อยถือครับผมเลยมามายาม แต่ว่าให้ดูกันหลายหลังอยู่ครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวอ้อมนะครับผมเมื่อเนี่ย ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับหาก็ได้ นี่ครับโอเคเจ้าครับผม เบ็ดเรือใส่เดือนนะครับเด้อ นะครับบรรยากาศทางหน้าครับอันนี้ฟังหน้าครับเนี่ย นี่ขนาดสายังบ่ทันมีน้ำอยู่ครับน้ำบ่ทันได้ขึ้นเต็มอยู่เนี่ย น้ำ ตบ่มีนะครับผม มีพอเจียเนี่ยเพราะเขาว่าตายเนี่ยนะครับแต่ว่าเขานี่ ตัดดอกเรื่อยครับ มันน่ะหญ้าขึ้น แต่รอแต่ฝนแตะน้ำนั่นแหละครับผม ถ้ามีน้ำมาเขาก็คือที่งามคักอยู่ดอก เขาอยากได้น้ำคักอยู่ เอาคลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับปลาไหลตัวงามๆกับบรรยากาศดีๆนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ